สวัสดีค่ะ พบกันอีกในรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ดิฉันนางวราภรณ์มีบุญ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก เรื่องของขยายเวลาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ฟรี ในปีนี้ขยายจากวันที่ 31 สิงหาคมจนถึง 31 ธันวาคมนะคะ สำนักงานประกันสังคมได้จัดให้มีการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค กรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ให้แก่ผู้ประกันตน มาตรา 33 และผู้ประกันตน มาตรา 39 ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป เพื่อให้การคุ้มครอง ดูแลผู้ประกันตนให้ได้รับวิธีป้องกันมากกว่าการรักษาอย่างทันท่วงทีและเข้าถึงสิทธิประโยชน์ของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ณ สถานพยาบาลตามสิทธิการรักษาพยาบาลของตน ในสถานพยาบาลโครงการสำนักงานประกันสังคม ซึ่งกำหนดปีละ1ครั้ง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ให้แก่ผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการเข้ารับบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่แก่ผู้ประกันตนอย่างแท้จริง ล่าสุดนะคะ คณะกรรมการประกันสังคมได้มีมติเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้แก่ผู้ประกันตนในปี 2566 ขยายระยะเวลาสำหรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ซึ่งแต่เดิมได้เปิดให้บริการฉีดวัคซีนในช่วงระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 สิงหาคมของทุกปี แต่ในปี 2566 นี้ได้ขยายตั้งแต่ 1 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นะคะ หากพบว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ป่วยรุนแรง และสงสัยว่ามีอาการไข้หวัดใหญ่ โดยมีไข้สูง ปวดเมื่อยตามตัว มีน้ำมูก ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษา และสำหรับผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป ที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ควรติดต่อนัดหมายการฉีดวัคซีนกับสถานพยาบาลของท่านก่อนเข้ารับบริการนะคะ ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ ที่สถานพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มีข้อที่จะแจ้งอีกนิดนึงนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนเกิดในช่วงปลายปีของปี 2566 ซึ่งบางคนคิดว่าอายุยังไม่ 50 ปีบริบูรณ์ ก็ยังไม่ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ แต่ขอเรียนว่าการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้ เมื่อย่างเข้าปี 2566 ผู้ประกันตนไม่ว่าจะเกิดต้นปี กลางปี หรือว่าปลายปี สามารถเข้ารับฉีดวัคซีนได้ทันทีนะคะ โดยถือว่าผู้ประกันตนรายนั้นมีอายุครบ 50 ปีบริบูรณ์แล้ว ทั้งนี้หากผู้ประกันตนมีข้อสงสัย โทรสอบถามได้ที่ส่วนงานทะเบียนและประสานการแพทย์ที่เบอร์ 062-917-9145 นะคะ วันนี้ดิฉัน นางวราภรณ์ มีบุญ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ วันนี้หมดเวลาในการนำเสนอสาระดีๆให้กับผู้ประกันตนแล้ว สวัสดีค่ะ